อ้อมพิยดา โผล่ไอจี ปิ่นเก็จมณี หลังลูกชายสามเจ้าพร้อมใจกันส่งกำลังใจแม่ ต้องบอกว่ายังคงคลุมเครือเมื่อ เจตรินปิ่นเก็จมณี โดนโยงเป็นคู่รักดาราเซ็นใบหย่า จนชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุล ปิ่นเก็จมณี ที่ได้ส่งพวงหรีดไปในงานขาวดำซึ่งได้ส่งไปในนามเกตมณี พิชัยรณรงค์สงคราม และล่าสุดเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรนั้นก็ได้ร่วมเฟรม ปิ่นเก็จมณี ในวันสงกรานต์ บอกเลยว่านี่แหละกำลังใจที่ดีที่สุดของแม่ โดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าความสุขง่ายๆ แค่นี้แหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยม Momma is boy อีกทั้งงานนี้ อ้อมพิยดา นั้นก็ได้โผล่ไอจี ปิ่นเก็จมณี หลังลูกชายสามเจ้าเจ้านายเจ้าขุน เจ้าสมุทรพร้อมใจกันส่งกำลังใจแม่ โดยอ้อมพิยดา ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า รัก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 